New Toyota Fortuner แก้อาการสะเทือนนั่งโดยสารนุ่มนวลสมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ โดยโช้คอัพ Eibach แบบ monotube สินค้านำเข้าจากอเมริกาโช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ควบคุมให้สปริงดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนส่งไปยังห้องโดยสารลดลงโช้คอัพ Eibach นุ่มนวลหนึบนิ่งสปอร์ตเร้าใจสินค้านำเข้าจากอเมริกา ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง ด้านหลัง Toyota Fortuner ติดตั้งโช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่สินค้านำเข้าจากอเมริกา เชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุดช่วงล่าง Eibach New Toyota Fortuner ติดตั้งโช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆหน้าหลัง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจสมรรถนะหนึบนิ่ง นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึง MIRTH 4x4 New Toyota Fortuner นั่งโดยสารนุ่มนวลหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน โดยโช้คอัพ Eibach สนใจติดต่อ MIRTH 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7